คลิปนี้มีคำตอบวิธีสังเกตลูกน้อยของคุณว่าเริ่มมีปัญหาสายตาแล้วหรือยัง ก่อนไปฟังกดติดตามกดหัวใจ แล้วแชร์บอกต่อกันด้วยนะ วิธีสังเกตข้อที่ 1 ลูกน้อยของคุณเริ่มเดินเข้าไปใกล้ทีวีมากขึ้น เพื่อจะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้น วิธีการสังเกตข้อที่ 2 ลูกน้อยของคุณเริ่มก้มอ่านหนังสือมากกว่าปกติ วิธีการสังเกตข้อที่ 3 ลูกน้อยของคุณเริ่มรับลูกบอลพลาดบ่อยๆ วิธีการสังเกตลูกน้อยของคุณข้อสุดท้าย ลูกน้อยของคุณไปโรงเรียนแล้วเริ่มเห็นกระดานไม่ชัด ถ้าลูกคุณมี1ใน4ข้อนี้ ต้องพาลูกของเราไปพบจักษุแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านวัดสายตาโดยเฉพาะ